ผู้ชายไทยแต่ละคนก็มีรสนิยม ความชอบ และมุมมองต่อผู้หญิงแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางครอบครัว ค่านิยม การศึกษา และประสบการณ์ชีวิต อย่างไรก็ตาม เราลองมาแบ่งผู้หญิงออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ ที่ชายไทยมักเลือก และมาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบกันครับ ผู้หญิงแบบที่หนึ่ง ผู้หญิงเรียบร้อย อ่อนหวาน แนวผู้หญิงไทยโบราณ ข้อดี ดูแลบ้านเก่ง สุภาพเรียบร้อย เชื่อฟัง และให้เกียรติคู่ครอง เข้ากับครอบครัวฝ่ายชายได้ง่าย ข้อเสีย อาจขาดความกล้าแสดงออก ถ้าอีกฝ่ายไม่ให้เกียรติ อาจกลายเป็นถูกกดขี่ ความคิดอาจไม่ทันโลกยุคใหม่ ลักษณะของผู้หญิงไทยโบราณที่เรียบร้อยอ่อนหวาน การวางตัวอย่างนุ่มนวล สุภาพ อ่อนโยน การพูดจาไพเราะ นอบน้อม การแต่งกายสุภาพ เรียบง่าย ตามกาลเทศะ การเดิน การนั่ง การยืน อย่างมีมารยาท และกิริยาเรียบร้อย บทบาทของผู้หญิงไทยโบราณในสังคม ในครอบครัว เป็นแม่บ้านแม่เรือน ดูแลบ้าน ดูแลสามีและลูก ในชุมชน มีบทบาทในการสืบทอดวัฒนธรรม เช่น การทำอาหาร งานฝีมือ และพิธีกรรม ในราชสำนัก เป็นข้าราชบริพาร แม่พลอย แม่หญิง มีหน้าที่และมารยาทเฉพาะ การอบรมสั่งสอนในอดีต การปลูกฝังตั้งแต่เด็ก เรื่องกิริยามารยาท การเรียนรู้ผ่านบทกลอน คำสอน เช่น หญิงดีต้องมีความเรียบร้อย การฝึกงานบ้าน งานครัว งานเย็บปักถักร้อย ข้อดีของความเรียบร้อย อ่อนหวาน ช่วยสร้างความสงบ เรียบร้อยภายในครอบครัวและสังคม ส่งเสริมภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่น่าเคารพ น่าปกป้อง เป็นคุณสมบัติที่หลายคนเห็นว่าสง่างาม และมีเสน่ห์ในแบบไทยๆ การตีความบทบาทนี้ในปัจจุบัน ความเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องแปลว่าอ่อนแอ ผู้หญิงสมัยใหม่บางคนยังยึดถือคุณลักษณะนี้ ควบคู่กับความมั่นใจ บางมุมมองอาจมองว่าเป็นการจำกัดสิทธิสตรี หรือภาพจำเก่าๆ เปรียบเทียบกับผู้หญิงยุคใหม่ จากความอ่อนหวานสู่ความกล้าแสดงออกและมั่นใจ การปรับตัวของภาพลักษณ์ผู้หญิงเรียบร้อยให้สอดคล้องกับยุคสมัย การคงคุณค่าความอ่อนโยนไว้ แม้จะอยู่ในบริบทใหม่ แบบที่สอง ผู้หญิงมั่นใจ ทำงานเก่ง แนวสาวยุคใหม่ ข้อดี ช่วยกันสร้างอนาคตได้ มีวิสัยทัศน์ รู้จักคิด และวางแผน มีความเป็นตัวของตัวเอง ชัดเจนในความสัมพันธ์ ข้อเสีย ถ้าผู้ชายไม่มั่นใจในตัวเอง อาจรู้สึกด้อยกว่า มีแนวโน้มจะไม่ทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี บางครั้งอาจดูแข็ง หรือสตรองเกินไปสำหรับบางคน ภาพลักษณ์ของผู้หญิงยุคใหม่ ผู้หญิงที่มั่นใจ ไม่จำเป็นต้องแข็งกระด้าง แต่มีความอ่อนโยนและเด็ดเดี่ยว สไตล์การแต่งตัวที่สะท้อนความมั่นใจในแบบของตัวเอง การกล้าแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะและการประชุม บทบาทในที่ทำงาน ผู้หญิงในตำแหน่งผู้นำ เช่น ผู้บริหาร ผู้จัดการ หัวหน้าทีม ความสามารถในการบริหารเวลา และการจัดการงานอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกับเพศอื่น ในทีมอย่างมืออาชีพ ทัศนคติและความคิดของผู้หญิงมั่นใจ เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ไม่รอให้ใครมาบอกว่าทำได้ มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่จุดจบ เปิดรับความคิดใหม่ๆ พร้อมพัฒนาและปรับตัวตลอดเวลา การดูแลตัวเอง และความสมดุลชีวิต รู้จักใส่ใจ สุขภาพกายและใจ ไม่ปล่อยให้ความเครียดครอบงำ แบ่งเวลาให้กับครอบครัว เพื่อน และตัวเองได้อย่างลงตัว สร้างรายได้และสร้างความสุขไปพร้อมกัน แรงบันดาลใจแก่ผู้หญิงคนอื่น การเป็นโรลโมเดลให้กับผู้หญิงรุ่นใหม่ การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อแบ่งปันแนวคิดหรือประสบการณ์ชีวิต การมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคม หรือทำกิจกรรมเพื่อผู้หญิง แบบที่สาม ผู้หญิงสายฮาชิลๆ เป็นเพื่อนคุยได้ทุกเรื่อง ข้อดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่มีดราม่าเยอะ เป็นคู่ชีวิตที่มีความเป็นเพื่อน เข้ากับกลุ่มเพื่อนได้ง่าย ข้อเสีย อาจถูกมองว่าไม่จริงจัง ถ้าไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน อาจทำให้อนาคตร่วมกันไม่มั่นคง ผู้ชายบางคนอาจอยากได้คนที่มีภาพลักษณ์ผู้หญิงชัดเจนมากกว่า บุคลิกภาพที่โดดเด่น มีอารมณ์ขัน เข้าใจมุกไว สร้างเสียงหัวเราะให้คนรอบข้าง ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ตายตัว เป็นตัวของตัวเองแบบไม่ต้องพยายาม มีพลังบวก ทำให้บรรยากาศรอบตัวสดใสเสมอ เป็นเพื่อนคุยที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุยได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องซีเรียส ยันเรื่องไร้สาระ รับฟังเก่ง ไม่ตัดสินใครง่ายๆ มักจะเป็นที่พึ่งทางใจในกลุ่มเพื่อนแบบไม่รู้ตัว มีทักษะในการเข้าสังคม เข้ากับคนง่าย ปรับตัวเก่ง กล้าแสดงออก ไม่โอเวอร์ เป็นธรรมชาติ มักจะเป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนได้ดี บทบาทในความสัมพันธ์ อาจไม่ใช่สายหวาน แต่มีความจริงใจสูง มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดึงดูดคนรอบข้าง ให้สบายใจเวลาอยู่ด้วย รักแบบเพื่อน เป็นคู่คิด และมักจะคอยให้กำลังใจมากกว่าการครอบครอง เบื้องหลังความฮา ถึงจะดูขำๆ แต่จริงๆแล้วเป็นคนลึกซึ้ง เข้าใจชีวิต ใช้อารมณ์ขันเป็นเกราะป้องกันความเครียด หรือความเศร้า มองโลกในแง่ดี แต่ก็ไม่ละเลยความจริง แบบสุดท้ายแบบที่สี่ ผู้หญิงสายเปย์ ดูแลผู้ชายเก่ง ข้อดี มีความมั่นคงทางการเงิน เอาใจเก่ง ดูแลเก่ง ผู้ชายบางคนอาจรู้สึกว่าโชคดี ข้อเสีย ความสัมพันธ์อาจไม่เท่าเทียม อาจรู้สึกเหมือนถูกซื้อใจ ถ้าความรักไม่จริง อาจพังได้ไว ทัศนคติที่ชัดเจน เรื่องให้แล้วไม่ยึดติด เปย์เพราะอยากให้ ไม่ได้หวังผลตอบแทน มองว่าความรักคือการให้ ไม่ใช่การรอรับ เชื่อในพลังของผู้หญิงที่เลือกได้ว่าจะดูแลใคร การบริหารจัดการเงินแบบมืออาชีพ เปย์เก่งเพราะหาเงินเก่ง จัดการการเงินได้ดี รู้จักสมดุลระหว่างให้กับไม่ให้ตัวเองลำบาก วางแผนการใช้เงินเพื่อความสุขระยะยาว ไม่ใช่แค่ชั่วคราว skill ดูแลแฟนแบบแม่บ้านสายฟาด รู้ใจ รู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรใส่ใจ เมื่อไหร่ควรปล่อย ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เหมือนอยู่บ้าน ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องกินอยู่ แต่เป็นที่ปรึกษาคอย support ด้านจิตใจด้วย ความสัมพันธ์แบบเท่าเทียม เปย์ได้ แต่ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ รู้คุณค่าตัวเองเสมอ ไม่ให้ใครมากำหนดว่าผู้หญิงควรเป็นแบบไหน เข้าใจว่าความรักที่ดีคือการให้กันทั้งสองฝ่าย มุมมองของสังคมและการเปลี่ยนแปลงบทบาท จากภาพจำผู้ชายต้องเลี้ยงดูผู้หญิง สู่ยุคที่ใครดูแลใครก็ได้ ผู้หญิงสายเปย์คือตัวแทนของอิสรภาพทางความคิดและเศรษฐกิจ สังคมเริ่มเปิดรับผู้หญิงที่แกร่งแต่แซ่บ และรู้จักใช้พลังของตัวเองอย่างมั่นใจ สุดท้ายแล้วไม่มีประเภทไหนที่ดีที่สุดหรือแย่ที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร และต้องการคนแบบไหนมาเติมเต็มชีวิต
เมื่อเรียนรู้ผู้หญิงสี่แบบไปแล้วนะครับ ผู้ชายก็ควรเรียนรู้ตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราจะเข้ากับคนแบบไหนได้มากที่สุด ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตี๋พอดแคสต์ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ